สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนแรกเดินมาเราดูว่าผู้เข้าประกวดปีนี้ที่มาออดิ้ชั่นดูดิอุ้ยรุ่นพี่
โอ
ยังไงดีกว่าปีนี้เนี่ยได้มาให้กำลังใจน้องๆถึงที่เลยในวันออดิชั่น
ต้องบอกเลยว่าน้องๆ ปีนี้เนี่ยค่อนข้าง มีแต่หลากหลายอาชีพแล้วก็มีความสามารถหลากหลายมากๆนะครับผมคิดในใจเลยถ้าผมมาปีนี้เนี่ยผมจะรอดไหม
คือเราได้เห็นคนที่เข้าประกวดปีนี้อ่ะมันยังไงดีกว่า
<laughs> ค่อนข้างดี อย่างแรกเลยนะ first impression ก็คือหนึ่งเนี่ยหุ่นดีมากแต่ละคนดูแลตัวเองมาอย่างดี
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการเดินบุคลิกภาพการพูดอ่ะผมเห็นแบบบางคนที่สัมภาษณ์อ่ะพูดดีมากขนาดไปดูสื่อเขาสื่อมาสัมภาษณ์น้องๆอ่ะตอบได้ดีมากแบบป๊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 บแบบอย่างผมอ่ะผมเองโดนปีที่แล้วอ่ะโดนสัมภาษณ์ก็ยังแบบ
ค่ะ ยังเขินยังตื่นเต้น
พูดไม่ออกมันตื่นเต้นนะครับมันตื่นเต้น
เรียกได้เลยแล้ววันนี้เรามา train อะไรสำหรับน้องๆที่ผ่านเข้ารอบมา57คนบ้าง
เรียกว่ามา train หรือมาสร้างความเดือดร้อนให้น้อง <laughs> ไม่ครับก็วันนี้มาให้กำลังใจน้องๆที่มาเข้าประกวด ก็คือบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่ารู้สึกแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยเราก็เข้าไปคุยกับน้องๆว่าใจเย็นๆนะ ไม่ต้องตื่นเต้นอะไรแบบเนี้ยครับ
ได้เห็นแววไหมหรือว่าแบบจิ้มใครไหมว่าคนที่มาวันนี้57คนเนี่ยเราคิดว่าคนนี้ไป28คนแน่ๆอะไรเงี้ย
ใคร เอาจริงๆนะ ผมพูดเลยนะว่า
เรียกรายชื่อได้ไหม
ใครก็ได้เลยจริงๆใครก็ได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันพร้อมอยู่แล้วอะ
อ่า
ตอนนี้คือแค่มุมมองของทางคณะกรรมการอย่างเดียวเลยว่าเขาอะ ต้องการอะไรตอบโจทย์เขายังไงอะไรเงี้ย คือถามว่าจิ้มจิ้มใครก็ได้เอาจริงเข้า28
อย่างปีนี้เราจะไปร่วมกิจกรรมกับ
โอ
หนุ่ม MI 28ท่านไหมคะ
้ ต้องไปแน่นอนครับ ต้องไปแน่นอน เพราะว่าปีนี้ ด้วยความที่ว่ามันเป็นอาจจะเป็นปีที่อำลาด้วยอำลาตำแหน่งของเรา แล้วก็ ปกติเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันละ หลังจากนี้ก็เลยคิดว่าแบบโอเค เราไปร่วมทำกิจกรรมด้วยกันไปสนุกด้วยกัน แล้วก็ได้เจอน้องๆด้วยครับ
สุดท้ายหลังจากนี้ฝากให้กำลังใจคนที่จะผ่านรอบออดิชั่นในวันนี้หน่อยละกันนะคะ
แม่นะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาประกวดในวันนี้นะครับผมจงภูมิใจนะครับว่าคุณเป็นคนที่ถูกเลือกเข้ามาออดิชั่นแล้วนะครับ ภูมิใจในสิ่งนี้ในเมื่อเราทำดีที่สุดแล้วนะครับผมก็ให้สู้ต่อไปครับ
สุดท้ายชีวิตเราเปลี่ยนยังไงดีกว่ากับเวที
โอ้
MI
ชีวิตผมเหรอครับเปลี่ยน
ทำงานในวงการบันเทิงเยอะขึ้น
ของผมเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนไปมากนะครับผมด้วยความที่เมื่อก่อนผมเป็นแดนเซอร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมก็ ปัจจุบันก็ยังเป็นแดนเซอร์อยู่ แต่ว่าแค่มีงานมากขึ้น เป็นงานในแบบของเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ การถ่ายรีวิวที่มากขึ้นนะครับ มีเป็นคนที่มีคนรู้จักเรามากขึ้น เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยคนก็มาทัก คนมาขอดูท่าเต้น คนมา <laughs> อยากให้เต้นให้ดูอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เราได้เลือกทำได้เลือกเดินครับ
คือเวทีนี้ให้อะไรแมนบ้างดีกว่า
โอ้อย่างแรกคือมิตรภาพ
ค่ะ
สิ่งที่ผมได้มิตรภาพจากเพื่อนๆนะครับผมพี่ๆที่เป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพี่ตาพี่เอ็กซ์พี่จ๋านะครับที่คอยสอนเราในเรื่องของการวางตัวนะครับในการดูแลตัวเองต่างๆ ซึ่งผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากการวางตัว คือผมเป็นคนที่เกิดจากเป็นแดนเซอร์เนาะเราไม่ได้จะเข้ามาในวงการสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเรื่องการวางตัวผมอาจจะวางตัวไม่ค่อยเป็นทำตัวไม่ค่อยถูก ก็ได้พี่ๆครับที่คอยช่วยสอนเพื่อนๆนะครับพี่เป็น MI นะครับคอยช่วยบอกช่วยเตือนเรา มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นแมนในปัจจุบันที่ดีขึ้นกว่าก่อนเยอะมาก
อ่ะหลังจากนี้จะมีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามน้องแมนไหมคะ
ตอนนี้ครับแมนเป็นพรีเซนเตอร์ของ Yamaha นะครับ X-Max 300 นะครับ ก็มีผลงานให้ติดตามเรื่อยๆนะครับ ผมจะมีคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับทาง Yamaha หลักๆก็ทั้งปีนี้นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามแมนด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม